อันนี้ผมทำความสะอาดหัวเทียนตั้งเที่ยวหัวเทียนตั้งวาล์วแล้วนะครับ ประกอบกลับแล้วนะครับ ทีนี้เหลือคาบูเนี่ยเรามาดูคาบูกันว่า เป็นแบบไหน ลอง แยกน้ำมันดูน้ำมันสะดวกดีไหม มันเช็คได้จากตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าเรากดไปเนี่ย น้ำมันต้องเด้งเด้งกลับได้ดีนะครับ ตัวนี้กดไป สังเกตไหม มองดูครับ เนี่ยความจะเด้งกลับเนี่ย เนี่ยผิดปกติแล้ว ผิดปกตินะครับ เนี่ย มันไม่ยอมดูดกลับนะครับ ทางเดินน้ำมันหรือ กองในถังอาจจะตัน หรือ ยางแยกอาจจะเปื่อยนะครับเนี่ยเริ่มมีเปื่อยแล้วเริ่มใกล้แตก นี่ครับจุดสังเกต ระยะวาล์วหัวเทียนก็นิดๆหน่อยๆนะครับแต่นี่ผมเล็งไปให้ระบบน้ำมันเยอะกว่า เวลาเราแยกไปมันจะต้องออกมา